ไปดูกันที่ประชาชนชาวตราดตำบลชายแดนก็ทยอยเดินทางมารับเงินเยียวยา 2,000 บาท ตามมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ เนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศในปี 2568 ค่ะ ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 อนุมัติให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศปี 2568 ในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา โดยวันนี้นะคะเป็นวันแรกในการโอนเงินเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวของจังหวัดตราด โดยจะมีการโอนเงินผ่านเข้ามาบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลักที่แจ้งไว้ในการทำประชาคมหมู่บ้านบรรยากาศโดยทั่วไปทั้งที่ธนาคารออมสินสาขาตราด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาตราด ประชาชนต่างก็ทยอยมาปรับสมุดธนาคาร รวมทั้งกด ATM เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในครัวเรือน ทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดตราดนะคะ คณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดตราด ได้มีมติเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ผ่านการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย อันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศปี 2568 ตามมติคณะรัฐมนตรีครัวเรือนละ 2,000 บาท ในพื้นที่ 3 อำเภอ 15 ตำบล 108 หมู่บ้าน ก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองตราด 2,804 ครัวเรือน อำเภอบ่อไร่จำนวน 7,524 ครัวเรือน และอำเภอคลองใหญ่จำนวน 5,223 ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น 15,551 ครัวเรือน เป็นเงินจำนวนรวม 31,102,000 บาท โดยประชาชนรายหนึ่งที่ได้รับเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าได้รับเงิน 2,000 บาทเนี่ยก็ดีใจค่ะ จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวในการจับจ่ายซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการบริโภคค่ะ